สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่
robocafe คร
โอัเควันนี้กล่องน้ำตาลน้ำตาล
บ สดชื่น ตัวพิเศษ
ตัวพิเศษนี่
ตัวพิเศษ นี่
Black Oni
ไทจิน
Taijin Murasame ที่ว่าสีม่วง
มาเต็มครบเลย
ก็เดี๋ยวแกะ อันนี้เราแกะสดๆ เดี๋ยว
ครับ เดี๋ยวเรา แกะให้ดู
เราจะแกะกล่องนี้ โอเค
โอเค
ครับ
นี่นะครับ นี่ หน้ากล่อง
นี่ครับ
สีสันสวยงาม
ก็น่าจะเป็นรูปเหมือนกล่องตัวหลักเนาะแต่ว่า
ครับ อันนี้สไตล์กล่องตัวหลักเขาจะเน้นท่านั่งให้
อันนี้ด้านหลัง
body body เป็นตัวใหม่ body เป็น body ใหม่ที่ไม่ต้องซื้อเพิ่มละ
บอ
เป็นตัวที่นั่งเก้าอี้ได้เลย
ใช่ งั้นถ้าใครไม่อยากซื้อสีแดงนั่งได้ก็เอาซื้อสีดำเนี่ย
ซื้อสีดำเลย
ซึ่งหายากกว่าสีแดงนั่งได้ว่าไม่รู้ตัวไหนหายากกว่ากัน
ต้องดูกำลังฮะเพราะว่าตอนน
สีแดงนั่งได้ก็หายากเหมือนกันนะตัวนี้ก็เพิ่งเข้ามา
ี้ตัวนี้ก็เพิ่งเข้ามา เพิ่งเข้ามาตอนนี้กำลังใหม่อยู่ ครับ กำลังใหม่อยู่
โอเคเดี๋ยวเราแกะออกมาเราก็จะประกอบเลยเพราะว่าเราเคยทำคลิปไปแล้ว
ครับผม
โอเคครับ
ครับ
เอามาพี่
มาแล้วครับ หลักๆโอนิไทจิน
ครับ
black version
ครับ
ตัวมันก็
คือเราเรียก black เนาะแต่จริงๆในนั้นมันบอกสีม่วงออกโทนม่วงดำม่วง
ในโทน ทะมึน
ทะมึนทะมึน
ครับ เหมือนเดิมประมาณ 95% ห่างกันนิดๆหน่อยๆ
ก็คือสีสัน
ตรงที่
เนาะ
สีสันแต่ระบบการแปลงอะครับเหมือนกัน
ตัวนี้ก็เป็นแบบโมใหม่ที่พี่เอกบอก
ตัวนี้ ครับผมสามารถนั่งเก้าอี้ได้ละ
ใช่
เป็นนั่งเก้าอี้ได้แต่ไม่มีจอยนะฮะไม่มีจอย
แต่ ด้านหลังไม่มีจอย
ด้านหลังไม่มีจอยให้รวมร่าง
ตอนแรกคิดว่าเฮ้ยมันน่าจะใส่จอยมาแล้วจะเอาไปรวมกับตัวอื่นมันอาจจะได้อารมณ์โทนอีกแบบหนึ่ง
ใส่จอยมา ครับ ฮะ
พี่เอกโมได้ไหม
โม มาอย่าเลย
<laughs> เอาจอยมาเชื่อมกาว
โอ้มันต้องทำเยอะเดี๋ยวมันจะเสียของไปนะ <laughs> ถ้ามันติดมันต้องติดตลอด
เนาะ
แล้วนี่ มีตรงนี้ดาบเขา
ดาบก็จะ
เอาไปใส่ตัวแทนตัวนี้ไม่ได้
เป็น ใส่ตรงนี้ไม่ได้
เอาไปใส่ไปแทนธงไม่ได้
ตรงหัวไหล่ไม่ได้ ก็คือนี้ก็คือดาบของตัวโอนี้ไทจินปกติก็จะเป็นสี
ตัวนี้ ครับ สีเทา
เทา แต่ตรงก้นเนี่ยมันจะกลมๆเนาะอันนี้มันจะเป็นแบบ
อันนี้จะใส่ไม่ได้ ใช่
ปลายแบบมีเงี้ยง
มีแง่งออกมา จะไปใส่หางนกก็ไม่ได้
มันก็ไปใส่ไม่เข้า สุดท้ายก็คือ
สุดท้ายก็ต้องเป็นอาวุธอย่างเดียว
เอาไว้เป็นอาวุธอ่ะ อาวุธชิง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 อย่างเดียว
ฮะเป็นอาวุธอย่างเดียวครับ
ครับ ครับ
แล้วก็ หมวก
มันมีหน้ากาก
ก็
หน้ากาก
หน้ากากเล็กหน้ากากก็ได้
หน้ากากดีกว่า
แล้วก็ใส่ทับไปเลย
ครอบไปให้เป็นแบบโหมด
ครอบไป เป็นโหมด
แต่ไม่เคยดูเรื่องราวนะ
ของมันจะไม่เหลือ
อ่า
ก็ครอบไปเลย
อ่า
อันนี้ก็ดีเหมือนกันครับจะได้ไม่หาย
ครับ
ส่วนหน้าอก
แต่มันเหลืออันนี้พี่เอก
นี่ครับ จะดึงออกมาให้ได้เลย
อันนี้ก็เป็นหน้าอก
เราเอามาห้าม
เฉพาะร่างนี้
ใกล้ละพี่ขอหน่อย
อันนี้หน้าอกเก่า
ใส่เลย
ส่วนมือกับแขนเนี่ย
ใกล้ละ ครับ
เหมือนตัวสีแดงที่เรารีวิวไปก่อนหน้านี้
ฮะ
ก็คือมีเป็นหมัดกับมีเป็นแบบ แบมือ
สุดท้ายกลายเป็น onitaijin
เออ
สีดำ
onitaijin สีดำเลยเนี่ยโหมดสีดำเลย
onitaijin สีดำ ใช่ครับมีแค่นี้เอง
อืม
ส่วนที่เปลี่ยน
แค่นั้น
ก็มีแค่นี้อย่างที่บอกว่าระบบการแปลงร่างมันไม่มีอะไร
ส่วนที่ ตรงนี้คือเป็นส่วนเพิ่
เป็นดาบ
มเติมมา
ใช่ครับ 3ชิ้น
แล้วก็มีมือ
ตัวนี้ ใช่ ครับ
ก็
ก็
เราลองมาแยกร่างดูไหมพี่เอกก่อนปิดคลิป
ได้ ว่าเป็นยังไง
แยกร่างว่า มาแล้วแต่ละร่างเป็นยังไง
ได้ครับ
ดูอ่ะโอเค
ได้ครับโอเคอันนี้ก็คือดูให้คลับคล้ายคลับคามันเป็น
เรา
onitaijin เหมือนเดิม
ครับ
โอเคครับ นี่ครับ เหมือนเดิม ถอดปีก อ่ะ
ถอดแขน
ถอดแขนลิง
โอเค
ครับ อันนี้ก็ใคร
ก็
ข้อดีของ Black Version มันดีกว่าสีตรงไหน
ตัวนี้นั่งได้
คือ ไม่ใช่ครับผมหมายถึงทั่วไปเลย
ไม่ใช่อ๋อ
คือมันจะไม่กระด่างกระดำ <coughs> บางทีเนี่ยอันเนี้ยจะเป็นสีน้ำเงินอันนี้จะเป็นสีเหลือง
อ๋อ อันนี้จะเป็นสีดำ
อันนี้เป็น สีดำแล้วมัน
มีสีแดง
มันสีแดงมันก็จะไม่เท่ากันบางคนที่ชอบความสมมาตร
ไม่ balance สี
แต่ตัวนี้มันจะตัดปัญหานั้นทิ้งไปเหมือนตัวเดียว
อ๋อ มันก็จะได้เป็นโทนออกดำดำม่วง
มันก็จะได้โทนดำๆ ใช่ใช่ เขาจะคุมโทนได้
ใช่
ใช่ครับประมาณนั้น
ครับ
ข้อดีของ Black Version
ซึ่งก็คือการเอามาย้อมสีนั่นแหละหลอกให้เราซื้อ
<laughs> มันคนละตัวกันนะ
แต่เราก็ต้องซื้อมันคนละตัวกันเหรอ
มันคนละตัวกันอ๋อ
มันตัวเดียวกันชัดๆพี่เอก
<laughs> มองในแง่เนี่ย
เครื่องเนี่ย
เครื่อง
เครื่องบันไดเนี่ยแถมเป็นพีบันไดอีก
โอ้โหไปกันใหญ่
โอ้ยโอเค
ครับ
ก็
ครับก็สนุกสนานกัน
ครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด
ครับ
Subscribe ให้ด้วยนะครับที่ช่อง
ครับ robocafe ครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ